พามาเมืองต้นมัลเบอรี่หม่อนนะครับ หลังจากเก็บ หน่วยไปแล้ว หมด ประมาณปลายเดือนมีนา แล้วก็รออีกนิดนึง สิบกว่ามื้อยี่สิบมื้อนี่แหละนะครับมาเด็ดอีก เด็ด ใบแต่งกิ่ง ครับนี่ที่ได้ประมาณ สิบห้ามื้อ นะครับ ก็ เด็ดได้ประมาณสิบห้ามื้อนะครับ หน่วยก็สิเริ่มออกอีกนะครับ ก็สิใช้เวลาประมาณอีกประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับก็สิได้เก็บ หน่วยอีกนะครับ นะครับ ครับพามาเมืองนะครับนี่ซุมนี้เด็ดเด็ดแล้ว เด็ดตัดแต่งกิ่งนะครับหน่วยก็กำลังออกให้เห็นนะครับ ครับ ก็เด็ดไปเรื่อยๆ <laughs> เด็ดไปเรื่อยให้มันออกหน่วยออกดอกออกผลไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับกำลัง เอ่อ เป็นหน่วยมีทุกช่อนะครับมีทุกช่อเลย นะครับ นี่เป็นเดือน วันที่ห้าพฤษภาคมนะครับ หกสี่นะครับ คาดว่าประมาณอีก เล็กน้อยก็จะได้เก็บแล้วครับ